แจ็คสันหวัง got7 บุกเซอร์ไพรส์ในงานเปิดตัว The Finest Mansion พร้อมมอบประสบการณ์สุดพิเศษให้เหล่าอากาเซ่กับบาริสต้าพี่แจ็ค กลับมามอบความสุขให้กับเหล่าอากาเซ่ได้ฟินกันอีกครั้งสำหรับศิลปินระดับโลกอย่างแจ็คสันหวัง got7 พ่วงมากับตำแหน่ง brand ambassador เนสกาแฟโกลด์เครมาซึ่งล่าสุดพี่แจ็คก็บุกทำเซอร์ไพรส์ในงานเปิดตัว The Finest Mansion ณ ลานสแควร์บีหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ที่ได้จำลองบรรยากาศบ้านที่แสนอบอุ่นจากภาพยนตร์โฆษณาชุดล่าสุดที่ถ่ายทำในประเทศจีน ที่พี่แจ็คและจุ๊มเหม่งแสดงด้วยกัน และเมื่อถึงเวลาพี่แจ็คก็ออกมาปรากฏตัวอย่างสง่างามในงาน ซึ่งก็เรียกเสียงกรี๊ดสนั่นเซ็นทรัลเวิลด์จากลูกค้าผู้โชคดี และเหล่าอากาเซ่เป็นการเซอร์ไพรส์สุดพิเศษในงานนี้ และยังพาชมโซนต่างๆทั้ง 5 โซน นอกจากนี้ยังมีเวิร์กช็อปสนุกๆ ให้ทุกคนได้สวมบทบาทเป็นบาริสต้าใน 1 วัน แถมยังสามารถพูดคุยได้จริง และเก็บโมเมนต์ประทับใจเหมือนมีพี่แจ็คมาอยู่ใกล้ๆ ผ่านจอ interactive สุดล้ำ ส่วนทางด้านของแจ็คสันหวังก็ได้กล่าวว่า ดีใจที่ได้กลับมาเมืองไทย กลับมาบ้านแห่งที่ 2 ของผม ผมดีใจที่ได้จับมือกับเนสกาแฟโกลด์เครมาเป็นปีที่ 2 และได้สร้างช่วงเวลาพิเศษที่มหัศจรรย์ให้กับทุกคนในค่ำคืนนี้ อยากให้ทุกคนมาสัมผัสบ้านของผม และจิบกาแฟจาก Interactive Cafe ที่เหมือนผมชงเองที่นี่ครับ โดยเหล่าอากาเซ่สามารถตามรอยโฆษณาและสัมผัสประสบการณ์สุดฟิน กับการสั่งกาแฟกับบาริสต้าแจ็คสันหวัง ได้ที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์สแควร์บีตั้งแต่วันที่ 22-23 กรกฎาคมนี้ เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา โดยในวันที่ 22 กรกฎาคม จะได้ชมมินิคอนเสิร์ตจากวง Slap Kiss และในวันที่ 23 กรกฎาคม จะพบกับมินิคอนเสิร์ตจากวง Season 5 อีกด้วยครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวและข่าวสารจาก K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ